สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับ ว่า ลากเกียร์หนึ่งลากรอบได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ความเร็วเท่าไหร่ นะครับ สูงสุดของเกียร์หนึ่งก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเลยฮะ นี่ฮะเข้าเกียร์หนึ่ง นี่ ลากนะฮะ อ่ะนี่สุดแล้วครับ สุดแล้ว สอง อ่า ก็ได้ตามนี้นะฮะความเร็ว นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ เคยใช้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า อยู่ก็จะรู้แล้วฮะว่าเกียร์หนึ่งเวลาลากรอบนะครับ รอบของเกียร์หนึ่งเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย กับรอบของเกียร์ กับเครื่อง สองจุดสอง เกียร์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่จะต่อเข้าเกียร์สองก็จะไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้คือเป็นอีก เครื่องยนต์หนึ่งที่ test ให้ชมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็มาทดลองขับที่โชว์รูมอีซูซุได้เลยนะฮะหรือว่าจะมาหาผมก็ได้ครับทักหาผมได้เลยกำลังป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผม